ว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กยุคใหม่ไงสมมติเด็กเด็กกว่าผมสัก25ลงไปเลยเงี้ยนะเขางง
อืม งงว่า
เชียร์ทำไม arsenal
อ๋อ
เห็นที่ผ่านมาก่อนอาร์เตต้ามาไม่เห็นเก่งเลย
อ่า
นะก็เล่นกันงั้น
เออ
ยิงก็ไม่เข้าเลี้ยงไม่หน้าประตูส่งกลับมาข้างหลังอย่างเงี้ยนะ
เออ นั่นแหละ กลายเป็นกัปตันทีมมันเป็นได้หลายวิธีการนะ
อ่า
เป็นกัปตันทีมที่มีแต่คนกลัวอย่างรอยคีน
อ่ารอยคีน
อะไรเงี้ย
เวียร่า
กับ กัปตันทีมที่ ทำตัวเองเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเออ Odegaard นี่คือแบบนั้น
เชียร์เลอร์อย่างงี้ได้ไหมเชียร์เลอร์ ความหวังตอนนี้ arsenal ในช่วงที่เหลือ
10%
10 2วันก่อนยัง 20% อยู่เลยอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาออกรายการ OHO-MAE Channel
ครับผม
แล้วก็พี่จะต้องมาออกรายการนี้ ทุกสัปดาห์ เพราะว่ามีแฟนรายการบางคนอาจจะเห็นว่า เราลงคลิปไปอย่างจริงจังจริงๆคลิปหนึ่งคือถามว่าทำไม
อ่า เมื่อก่อนบอลโลกใช่ไหม
<laughs> ทำไมคนอายุ 50 กว่าขึ้นไปเนี่ย
อ๋อ
ช่วงนั้นถึงเชียร์ arsenal
อ่าเออ
ผมว่ากระแสตอบรับดีเพราะว่าเขาสงสัยไงว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กยุคใหม่ไงสมมติเด็กเด็กกว่าผมสัก
เหรอ อืม
25 ลงไปเลยเงี้ยนะเขางง
งงว่า
เชียร์ทำไม arsenal
อ๋อ
เห็นที่ผ่านมาก่อนอาร์เตต้ามาไม่เห็นเก่งเลย
อ่า
นะก็เล่นกันงั้น
เออ
ยิงก็ไม่เข้าเลี้ยงไม่หน้าประตูส่งกลับมาข้างหลังอย่างเงี้ยนะ
เออ นั่นแหละ ก็ไม่ก็ เราต้องมีรสนิยม
อ๋อรสนิยมคือการส่งบอลไปหน้าประตู
ถูกต้องเราต้อง
วันนี้จะอยากพูดถึง arsenal ที่มีพัฒนาการโดยเฉพาะนักเตะคนหนึ่งคือมาร์ติน Odegaard
อ๋อประเทศ Odegaard
วันนี้ผมอยากเจาะเขาเลย
กัปตัน
คือเวลาผมเห็นลิเวอร์พูลมีช่วงเวลาที่ดีก็จะมีเจอร์ราร์ดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไหมมีตอเรสมีอะไร
อ่า อ่า
วันนี้พี่ว่า Odegaard คือคนที่แบบว่าเป็นผู้นำทีมขนาดนั้นเลยไหมแล้วสวมปลอกแขนด้วย
ก็เด็กไอเด็กคนนี้ไม่มีความเป็นผู้นำทีมอยู่แล้วนะพูดถึงว่าแล้วก็ตั้งแต่อ่ะตอนนี้ก็จริงๆเขาก็เป็นกัปตันทีมชาตินอร์เวย์อยู่ไง
อืม
ซึ่งมันก็ไม่แปลก
ทำไมคนบางคนมันอายุน้อยแล้วมันได้เป็นกัปตันเร็วเงี้ย
มันอยู่ที่วิธีการเป็นกัปตันทีมมันเป็นได้หลายวิธีการนะ
อ่า
เป็นกัปตันทีมที่มีแต่คนกลัวอย่างรอยคีน
รอยคีน
อะไรเงี้ย
เวียร่า
กับ กัปตันทีมที่ ทำตัวเองเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเอ
เชียร์เลอร์อย่างงี้ได้ไหมเชียร์เลอร์
Odegaard นี่คือแบบนั้น แบบทำตัวเป็นผู้นำเป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่นคอยตาม
เรียกว่าเป็นผู้นำนี่หมายความว่าตั้งใจซ้อมมีความมุ่งมั่นทักษะคือฝีมือดีและ
ใช่ ใช่ อยู่ในมีระเบียบวินัย
มีระเบียบวินัย
อ่าอย่างนั้น
ทำไมไม่เป็นทหารนะเป็นนักบอลทำไม
เออเขาว่ากำลังจะเลิกเกณฑ์กันอยู่นะอืม
ใช่ไหม แล้วในสนามซ้อมอ่ะพี่ว่ามันส่งผลต่อเพื่อนรอบๆแค่ไหนกับการที่มีนักบอลวัฒนธรรมเห็นคู่แข่งพี่อะสเปอร์เขาบอกวัฒนธรรมมันไม่ดีมันทำให้แบบมันไม่มุ่งมั่นไปสู่แชมป์อ่ะ
ใช่ใช่ คือเป็นอย่างนี้คือว่ามันเป็นเรื่องของเนี่ยมันเกี่ยวข้องคือเป็นการทำซ้ำทุกทีมแหละไม่ต้อง arsenal หรอกสังเกตได้ถ้าทีมไหนอ่ะมันจะมีนักเตะที่เก่งๆมีเก่งด้วยนะแล้วมีวินัยมีความมุ่งมั่นเนี่ยอยู่รวมกันหลายคนเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม อ่า
ไอ้มันก็จะพากันไปซ้อมไม่ดีไง
อ่า
มันก็ไม่ออกนอกลู่นอกทางไง
อ่า
ถ้าทีมไหนที่มันแบบว่ามีคนที่แบบว่าเอ้า เพย์บอยหน่อยปาร์ตี้หน่อยอย่างเงี้ย
เออจริงนะ พูดถึงวัฒนธรรมในทีมความแตกต่างระหว่างสเปอร์กับพี่ใช่ไหมวันนี้พี่บอกว่าเฮ้ยทีมมันโอเคแล้วแต่ผมอยากถามว่ามันสไตล์ไหนมันเนิร์ดหรือว่ามันเกเรหรือมันยังไงไหมอารมณ์นักเตะในทีม
เออ มันโอเค มันต้องเป็น <clears throat> มันเบื้องหลังมันคือการเปลี่ยนแปลงมันก็เริ่มเขาเรียกว่าปฏิวัติเลยดีกว่าปฏิวัติทีม
arsenal อ่า 8-9 ปีนะ
แล้วก็ มันต้องใช้เวลา
อ๋อ 3 ปี 3 ปี
มันเริ่มขึ้นมา 3 ปี3 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้ว
3 ปีเอง โอเค
ตอนเดลต้าจะเข้ามาทำเนี่ยมันมีข้อตกลงกันหลายอย่าง
อ่า ครับ
เพราะว่าต้องเข้าใจว่าพอทีมฟุตบอลมันไม่ประสบความสำเร็จนานๆเนี่ย
อ่า
ถ้ามันไม่ได้แบบมีการแบบ ล้างนะ
อืม
ล้างสิ่งไม่ดีออกไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆ
อ๋อ
เหมือนเราหมักหมมไปเรื่อยๆเหมือน
คุ้นเคยกับความไม่สำเร็จเนี่ยเหรอ
ใช่มันไม่รู้สึกว่านักเตะสมัยก่อนนะซ่อนใน3 ปีก่อนหน้านี้นักเตะจะมาบอกว่าอ้าวมารับเงินค่าเหนื่อยถึงแพงๆ
อ่า อ่า
แล้วก็จากไป
อ่า
คือไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเป็นทีมนะเราต้องเอาแชมป์นะอะไรแบบนี้
คุ้นชินคุ้นชิน
คุ้นชินทีนี้มันก็พยายามที่จะปรับไอ้เรื่องพวกนี้ออกไปไง
อ่า
แล้วก็พยายามปรับทุกๆเขาเรียกอะไร ปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างเลย
ทำให้ทุกคนมีความกระหาย
ใช่แต่ถ้ามันเลือกทางยากเพราะว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย
อืม
เพราะว่าต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเลยการเปลี่ยนแปลงของนักเตะเอาพวกนักเตะที่
อืม
ราคาแพงๆแต่ไม่ได้เรื่องออกไป
เช่น ลากาเซต
ไม่ราคายังดี
อย่างดี
อย่างโอบาเนี่ยชัดเจนเป็นกัปตันทีมเนี่ยชอบปาร์ตี้ชอบ
โอบาที่ชัดกว่า ก่อนหน้านั้นจะเป็นยุคไหนซาเมียนาสรี
ก็จะเป็นเมซุตโอซิล
คอเชนี่ โอซิล
อะไรอย่างนั้นแต่ว่าพวกนั้นก็จะเป็นอยู่ในยุคของเวนเกอร์อยู่ไง
อ่า อืมอืม
ก็ไม่มีใครไปแตะอยู่แล้ว
คือมันต้องค่อยปลูกถ่ายให้มันผ่านไปเนาะ
อืมใช่มันต้องปรับปรุงเรื่องภายในก่อนแล้วผลงานจากนั้นก็ค่อยๆมาเรื่อยๆในสนามซ้อมมีการเปลี่ยนรูปแบบการซ้อมมีการเล่นแบบใหม่ลดอายุของนักเตะลงมาอะไรอย่างนี้
อ่า อืม กรณีหนึ่งที่ผมว่าเปรียบเทียบกับฝั่งแมนยูได้
อืม
แบรเลโนผมว่าเขาเซฟดีนะ
อ่า อ่า
แต่เปลี่ยนเป็นแรมสเดล
อืม
ซึ่งตอนแรกผมว่ามันก็เสี่ยงนะเพราะเขาคือโกทีมหนีตกชั้น
อ่า แต่กลับมาดีขึ้น
แล้วใช้เท้าดี
อืม
วันนี้ DKR ก็เซฟดีแต่แมนยูก็มี
อืม
question mark ว่าเฮ้ยมันมี error นะ
อ่า
จะกล้า ผ่าน การตัดสินใจแบบนี้ไหม
คือ ใช่แล้วอาร์เตต้าเป็นอยู่อย่างหนึ่งว่า จะซื้อนักเตะเข้ามาต้องยืนต้องมั่นใจว่านักเตะที่เข้ามาเนี่ยทำให้ทีมดีขึ้น
อ่า
อ่าเท่านั้นเองแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องของการทำงานในเบื้องหลังซะมากกว่าซ่อนที่มันออกมาถึงอย่างนี้ได้นะ
อืม อืม
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่อาจจะคิดว่าเออมันซื้อนักเตะเข้ามาแล้วมันเล่นดีขึ้นไม่หรอกงานมันเยอะกว่านั้นทุกทีมแหละทุกทีมแหละถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะ
ความเป็นไปได้ตอนนี้รู้สึกว่าแช่งขึ้นไหมซิตี้แพ้
โอ้โห ยาก ต้องบอกว่าซิตี้นี่มันเป็นทีมที่มันเหนือกับคำว่ายอดเยี่ยมไปแล้วอะ
อืม
พี่มองอย่างนั้นนะ มันเป็นทีมที่ ครบเครื่องไปหมดพอถึงเวลาที่มันต้องใช้พลังของมันเนี่ยมันก็ใช้ได้เต็มที่ไม่พลาด
พูดถึงการบาดเจ็บอะ
เออ
ซาลิบากับกาเบรียลอะช่วงหลังเนี่ยสำคัญขนาดไหนกับเซนเตอร์สองคนนี้
สำคัญมากสำคัญมาก arsenal อย่างที่เราที่ครั้งที่แล้วก็พูดอยู่ว่าทีมเล็กเกินไปต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
ก็เห็นได้ชัดเจนว่าพอซาลิบาไปปุ๊บ เริ่มเป๋แล้ว
ใช่
เพราะว่า
ออกบอลไม่เหมือนเดิมนะ
คุณภาพของกองหลังไอ้ของตัวสำรองอ่ะ
โฮดิ้งคิวิอ
กับตัวจริงอ่ะมันยังห่างกันอยู่
อ่า อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นปีหน้าที่ต้องทำก็คือการกระชับช่องว่างนี้มันนั่นขึ้น
แล้ว arsenal ไม่เปลี่ยนแท็กติกเลยนะ
ไม่เปลี่ยน
โครงมันระบบมันชัดบทปุ๊บแค่เอานักเตะลงไปในสล็อตนั้น
เล่นแบบนี้ หย่อนลงไปแค่นั้นจบแล้ว
ผมเห็นหลังๆคีแรนเทียนี่ก็หุบเข้าในนะ
ใช่มันเริ่มต้องเล่นเป็นไงเพราะว่ามันต้องเป็น
เออ
อย่างปีหน้าเนี่ยใครบอกว่าเทนนี่ย้ายทีม ไม่ว่ายากมันนะเพราะว่ามันมีหลายถ้วย
อืม เออเออเออมันต้องใช้
มันต้องใช้ซินเชนโก้ใช้เทียนี่สลับกัน
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเล่นใน invert back เนี่ย มันใช้พลังงานเยอะนะสังเกตว่า
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เล่นไม่จบเกม
อ่าอ่า
ซินเชนโก้ไม่เคยเล่นจบเกม
เออต้องมีเหี่ยวมีแผ่วต้องสลับ
เอาหมดแล้วจริง 75 นาทีหมด
เออมันเหมือนเล่นสองตำแหน่งนะเล่นทั้งกลางเล่นทั้งแบ็ค
ใช่ นั่นแหละ
ทั้งที่โอเคถ้าเกิดเป็นแบ็คข้างๆมันเหมือนสุดเส้นสุดเส้นนะมันเหมือนจะเหนื่อยนะแต่ผมว่าบางทีการวิ่งเปลี่ยนทิศทางอะ
ใช่ อืม
ซิกแซกอะ
อืม
เหนื่อยกว่าวิ่งตรงๆวิ่งไปวิ่งมาอีกนะ
เหนื่อยกว่าใช่ใช่
เออ น่าสนใจอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ปีนี้เนี่ยมันไม่รู้ว่าแชมป์ไม่แชมป์
อืม
สมมุติว่ามันไม่แชมป์เนี่ย สมมุติเฉยๆนะ มันจะส่งผลอะไรต่อการเริ่มต้นใหม่ฤดูกาลหน้าไหม
ไม่ส่งผลนะ
สภาพจิตใจนักเตะแต่ว่ามองว่าโอเคต้นฤดูกาลอาจจะมองว่าไม่ได้มาถึงตรงนี้อยู่แล้ว
เฉยๆ เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะถึงตรงนี้อยู่แล้วไง
มันเกินความคาดหมาย
มันเกินมันเยอะแล้วไงมันเกินอยู่ๆเอาลุ้นแชมป์เฉย
อ่า แต่ช่วงที่หวังก็หวัง
อ้าวมันต้องหวังสิ
เพราะว่ามันใกล้ <laughs> ตอนนี้ยังหวังอยู่ตอนนี้ยังหวังอยู่
หวังอยู่ ตอนนี้ก็หวังอยู่ เออ
แต่ว่าปลายทางเนี่ยก็ยังยอมรับว่าซิตี้มันแช่งยาก
ก็ต้องยอมรับว่าเขาประสบการณ์ในการล่าแชมป์มันทุกปีขนาดเคี่ยวๆกว่าอย่างลิเวอร์พูลไหม
อืม
ซิตี้ยังไม่พลาดเลย
อืมอืมอืม
นึกออกไหม เพราะ arsenal ก็ถ้า arsenal พลาดเพราะซิตี้แซงไม่ได้มันก็เรื่องปกติ
แต่พลาดปีนี้ปีหน้าลิเวอร์พูลมาแล้วนะ
โอ้เอามาเถอะขอให้มา
<laughs> เชลซีเขาซื้อตัวเป็นขโยงอะนะ
เอาตัวเก่าขายก่อนไหม
ท็อตแนมเขาจะหาโค้ชใหม่
อันนี้เปลี่ยนประธาน ตอบเร็วๆตอบเร็วๆให้ดู
<laughs> เออจริงนะต้องเปลี่ยนโครงสร้างเลยนะ
เปลี่ยน
ให้ข้างบนมันปรับ
สเปอร์อยากให้ดีขึ้นต้องเหมือนทำเหมือน arsenal อ่ะ
อ่า
ต้องเปลี่ยนแต่นี่เปลี่ยนเจ้าของเลย
พูดนี้เท่มากเลยนะแบบทีมคู่ปรับกันนะคุณอยากดีเหมือนผมคุณต้องทำเหมือนผม
อ่า เอาแน่นอน
เป็นตัวอย่างเป็น role model เลย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
จะมาทำอย่างนี้ไม่ต้องมาเป็นคู่แข่งกัน
North London is red
ธรรมดาเหมือนลิเวอร์พูลตอนนี้เห็นเอเวอร์ตันก็อย่างเงี้ยอยู่แถวนั้นแหละแต่ล่าสุดเขาชนะ
นะ
โอเค
ปีหน้าจะได้เจอกันหรือเปล่าก่อน
อ่าโอเค
ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันเนี่ย
นั่นคือสถานการณ์ตอนนี้ไม่ต้องฟันธงแต่พี่เคยบอกผมว่า
แน่นอน
20% ใช่ไหมความหวังตอนนี้ arsenal ในช่วงที่เหลือ
10%
10 2วันก่อนยัง 20% อยู่เลยอ่ะ
ก็ซิตี้มันไม่พลาดไง มันเจอลีดก็จะชนะอะไรอย่างนั้นเลยไหม
<laughs> โอเค โดนยิงลูกหนึ่ง
เออ
แม้ว่าจะไม่ได้ลูก3แต่ก็เอาตัวรอดได้
โอ้นึกว่าจะเสมอได้โถ่
นะเนี่ยพากไปแช่งไปผมบอกเลยเปิดทรูวิชั่นนะ
ไม่เคยพากคู่นี้เลย
ถ้า ฮะ
พากซิตี้ด้วย
เออพาซิตี้บ่อยโอเคอ่ะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวมีหลากหลายเรื่องราวมาพูดถึงกันต่อในคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ